สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวงานไปได้บ่อยครับ เพื่อนๆคงสงสัยและงงวิธีการจองโรงแรมผ่านแอปกระเป๋าตังค์ครับ เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูครับ อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจเนี่ยในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยประกอบไปด้วย สาม ส่วนครับ ส่วนแรกคือการคืนค่าโรงแรมสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่เกินคืนละ สามพัน บาท เรื่องที่สองเรื่องของการได้รับคูปองรับประทานอาหารครับ จันทร์ถึงพฤหัสหกร้อย บาท ศุกร์ถึงอาทิตย์ เก้าร้อย บาท เรื่องที่สามคือการจองเครื่องบินครับ ได้เที่ยวละไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาท สามารถเคลมได้ก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปแล้วแล้วกลับมานะครับ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่หนึ่งสิงหาเป็นต้นไป โครงการเราเที่ยวด้วยกันครับ ให้เริ่มเที่ยวในช่วงตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาครับ สิ้นสุดโครงการคือ สามสิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกสาม ครับ เราก็อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆครับ เที่ยวไทยด้วยกันครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในประเทศไทยครับ การจองโรงแรมในโครงการนี้ครับ มี สอง วิธี วิธีที่หนึ่งคือการจองตรงกับโรงแรมเลย หรือวิธีวิธีถัดมา วิธีที่สองคือการจองผ่าน โอ ที เอ Agoda ครับ เน้นครับ แอปพลิเคชัน Agoda เท่านั้น หมายเหตุครับ ต้องจองล่วงหน้า สาม วันก่อนเข้าพักนะครับ ในกรณีที่จองตรงผ่านโรงแรมนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องแจ้งคือ สี่ เลขท้ายของบัตรประชาชน สิ่งต่อมาคือเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ในโครงการครับ และข้อที่สามคือถ้ามีการจองกับทางพนักงานโรงแรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะมีการส่งลิงก์ครับ และเราต้องชำระเงินภายใน ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ของวันถัดไปที่มีการจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่จองผ่าน โอ ที เอ Agoda ที่แอปพลิเคชันเนาะ ก็ต้องมีการกรอกสี่เลขท้ายบัตรประชาชนนี้สำคัญมาก ถ้าไม่กรอกเนี่ยจะได้ราคาที่ไม่ได้มีการลดที่เราต้องจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เวลาการจองของแอปพลิเคชัน Agoda เนี่ยต้องจองช่วงเวลา หกโมงถึง สามทุ่มของแต่ละวันเท่านั้น และ สาม เมื่อมีการจองแล้วเนี่ยก็คือต้องชำระเงินทันทีโดยบัตรเครดิตนะครับ และเราสามารถไปติดตามรับชมวิธีการจองผ่านแอปกระเป๋าตังค์ได้เลยครับ
ตอนนี้ครับเราจะไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเห็นไหม
ตอนนี้ครับเราจะไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเห็นไหม
แล้วเราก็กด
แล้วเราก็กด
ตึง เข้ามาปุ๊บมันก็คือจะมีคำว่ายินดีต้อนรับ
ตึง เข้ามาปุ๊บมันก็คือ จะมีคำว่ายินดีต้อนรับ
G Wallet นะครับ เสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าไปคำว่าที่ G Wallet
G Wallet นะครับ เสร็จปุ๊บให้เราเข้าไปคำว่า ที่ G Wallet
G Wallet ปุ๊บแล้วมันก็จะมีโครงการว่าเราเที่ยวด้วยกัน
G Wallet ปุ๊บแล้วมันก็จะมีโครงการว่าเราเที่ยวด้วยกัน
เราก็กดคลิกเข้าไป
เราก็กดคลิกเข้าไป
พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วครับว่า สิทธิ์รับเงินสนับสนุนค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่งเซตให้เราตรวจสอบ เราก็เข้าไปตรวจสอบ การตรวจสอบตรงนี้ครับ มันจะมีการบอกว่าปัจจุบันเหลือสิทธิ์อยู่เท่าไหร่นะ ก็เหลือสิทธิ์ห้องพักอยู่ สี่ล้านห้าแสน สิทธิ์ ตั๋วเครื่องบินครับอีก สองล้านสิทธิ์ เราก็กดปิดแล้วกลับไป ขั้นตอนการจ่ายเงินครับ ก็คลิกเลย เสร็จปุ๊บก็จะเป็นรายละเอียดว่าเราจะเข้าพักที่ไหน อะไรยังไงเนาะกี่คืนเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็กดคำว่ายืนยัน พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บก็จะเป็นชื่อโรงแรมหมายเลขการจอง บอกว่าราคาสุทธิเท่าไหร่ แล้วก็กดคำว่า ยืนยัน พอยืนยันครับ มันจะมีวิธีให้เราเลือกเลยว่าเราจะจะชำระด้วยวิธีไหนเนาะจะจ่ายบัตรเครดิตก็ทำได้นะครับ หรือจะเลือกการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Payment หรือการชำระเงินแบบวิธีอื่นๆ เอ ที เอ็ม Internet Banking ได้หมดเลย ก็สะดวกนิดเดียวครับ ง่าย
พอลงทุกอย่างกรอกข้อมูลเรียบร้อยของบัตรเครดิตครับ กดคำว่า continue payment มันก็จะมีคำว่า wait
การชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมา สอง เส้นเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วครับ และในแอปพลิเคชันก็จะมีการบอกว่าถ้าเรามีการเช็คอินก็สามารถใช้สิทธิ์ในการเคลมเรื่องคูปอง หกร้อย หรือ เก้าร้อย บาทได้นะครับ เห็นไหมครับว่าการลงทะเบียนผ่านแอปกระเป๋าตังค์เนี่ยไม่ยากเลยครับ เพื่อนๆทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ครับ ง่ายเลยครับ ยังไงฝากติดตามช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ